กำลังใจเพื่อการดำเนินชีวิต episode ที่ 18 หัวใจของคนหนุ่มสาวอ่อนไหวราวกับเทอร์โมมิเตอร์ นาทีหนึ่งคุณรู้สึกว่าทุกอย่างยอดเยี่ยม แต่นาทีต่อมาคุณกลับรู้สึกหดหู่กับตัวเอง เพราะเชื่อว่าตนต้องเป็นคนที่ไร้ความสามารถหรือไร้ค่าที่สุดในโลก แต่นั่นคือบุคลิกลักษณะอย่างหนึ่งของยุวชน คุณจึงไม่ต้องกังวล สิ่งสำคัญคือการใช้ชีวิตต่อไป อย่ายอมแพ้ ไม่ว่าจะมีเรื่องเจ็บปวดใดๆเกิดขึ้นในบางครั้งก็ตาม คุณอาจเผชิญหน้ากับสถานการณ์ หรือเหตุการณ์ที่นำมาซึ่งความเศร้าโศกและรันทดอย่างยิ่ง เช่น ปัญหาเรื่องเพื่อน ความเจ็บปวดหัวใจเพราะความรัก หรือการที่พ่อแม่ล้มป่วย แต่เมื่อเวลาผ่านพ้นและคุณมองย้อนกลับไป ความลำบากเหล่านี้ล้วนเป็นเหมือนความฝัน ไม่ว่าเราจะเผชิญกับความลำบากใดๆ ถ้าเรามุ่งก้าวไปข้างหน้าโดยไม่ยอมแพ้ อุปสรรคเหล่านั้นจะหายไปราวกับภาพลวงตาในที่สุด นี่คือหลักสำคัญอันเป็นรากฐานของชีวิตเรา เราจึงต้องใช้ชีวิตโดยมองโลกในแง่ดี จากหนังสือบทสนทนายุวชน สมาคมสร้างคุณค่าในประเทศไทย